ลแตนั huh. <t ried> ่แข่งเลยแตกแล้วเนาะแตกยามแตอยู่ฝามันบมีบอนังและบาทนี่เาใส่นนี่บ่ใส่นนี่นังนี่ได้ม่าพี่ธรไมด้เจ้าต้องใส่นี่ใส่นี่ด้ใส่ไไม่อนะ ให้บ่อนบ<อ>่อ,อนพาน้ำมันหลุดนะใบ,บนี้นะพี่สิบแปดมีแลโอเคคุยพี่น้องฮะก็ห่อลงสีก็คือว่าไกลพอสมควรอยู่แิ่กีว่าจากบ้านน้องเซฟ่ามานี่งเดี๋ยวปะให้เพื่อนสีก่อนแล้วตอนแรงจะสีมาเอาอีกปั๊ดหนึง่งโคตรนะตอนแรงเพิ่งเล่เขาแล้วประมาณสี่หาม,มุ่งแรงอุ้ย <c oughs> เอาใส่ไปเลยไหม กำลังซองให้น้องครับกำลังสิพา,ากันดังไฟต้มหมี่กินบ่อยไปหน่อยน,น,นั่งเสาอยู่ยังเด้อเอ่อเขากินเบิดแล้ววะล่ะเบิดแล้วเขาจะยิ่งเล้ยจซกซ้อมนะ ยังร้ายอยู่แต่ว่าเขาเป็นขขาวสาเนี่เบิดเล่าเนาะนอตอนแรกนี่พ่อได้มาอยู่ที่ตอนแรกอ,อ,อไรอยู่อะไ้อยู่ยคือเสา,สาแ้ยบ่เสดบ่ใสเลยเอาทักทายสบายดีป้าลุงกันไว้หลังไว้ผมมีไฟฟ้าดีบ่ถึงว่าเสาเงาไงไหนหนยแถอบ่ใสเนานะ พอดีว่าบอบ,บี้กับจูนน้ำน้องเพิ่อนอีกอนไปพี่น้องเพิ่นว่าอยากให้บอบ,บี้นี่หาให้ให้บอบ,บี้เอาเขาไปซีให้ว่าซะแต่เบิ่งสภาพรถนี่ได้อีกว่เดิเซฟ้าเลย <c oughs> บ่ล่ะ,<ว>ระรถกระโดดกระสันตุ๊กตุ๊กอยู่ปลไปพี่น้องได้บ่ได้ก็ให้มันได้ดอีแล้เวเนาะเจ้าบัเริ่มใส่กระาบรถฮะเจ้ากระต่ายตาลุ่เ,ยเลยเจ้า ได้บ่ได้ก็สิให้มันได้นี่แหละพ่อพี่น้องเอ้ยเพราะว่าบ่มีข้าวกินนี่ก็ยากได้จะน้อยว่าไฟก็บ่มีข้าวก็บ่มีกินตําเมาเด้อล่ะเด้อตําเมาตําใส่กเอาเด้อาคือคือตะกี้เด้เห็นบ่จะเห็นบ่คนตะกี้เขาเจ้าตําข้าวบ่เห็นบ่เออเอารุ่นรุ่นรุ่นปูรุ่นาเฮาเคยเห็นบ่ล่ะ เคยบอกเคยตามขอยักเกือบเคยตามขอยักเกือบโตแล้วคนในเมืองนะเฮ้ยไอ้ไซฟ้าแล้วคนในเมืองว่าสันถ้าอยู่บ้านนอกเลยเคยตั้มอยู่แต่ว่าสายฟ้าเป็นคนในเมืองได้สายฟ้านี่ไ้ฮะมียังก่อนล่ะไม่อยากน้องๆในหนึ่งเด้อพ่อพี่น้องขอโทษนำลายๆพ่อพ่อบี่ก็ยังบทันดีสื่อไม่เถิะ ย่งรดเสียงยังมันกังน้องๆขอโทษน้ำมันฮักตั้งแต่เมื่อนหร่กแหละก็ยังยังบอลใดทันซื้อเลยตัวบอลนอางหยบบตัวน่าเส่าบอลดกับบอดใเลยตั้มเอาดีล่ะเอาเสกหรืก็ตัาโป่งโป่งเขาอยงเลือดชอบเขาเป็นเขาเปลือกนี้นะ เยวันไปดีนับซ้ำเอยพอดีว่าไปได้บมได้กระแสมันได้แล้วแหละแต่ว่า,วามันไปสอบหนึ่งโมได้กับเสียเอาเครื่องหนึ่งไปก่อนเหีย้ยผ่าบ่า <c oughs> ใส่บมมีปดเลยเนะานะพระเนาะคองดีคองดีคองดีจากพระธาตุโพนได้นะผระแก้ว มียังกินมันนี่เจ้านงบุษฐานกินเขานงบุษฐานกินเขาซ้ำตอนเช้าวกินทอดไข่เป็นปะเดี๋ยวไอ้บีออกไปเลยซื้อแนวมากินเลยไปน้อไปเลยมันต้องไก่เออไอแต่แต่กระสอบเขานี้บีก็ยังคิดคิดนักอยู่เดี่ยวนี้นะมันสิไปได้บ่ไปน้องไก่จะสีแบกเอาจะสิแบกเอาบอครึ่งนึงโอเคบ่จะสิแบกบออ่ะก็แบบสีบานเส่ง จับเครื่องแบงเครื่งลําพังแต่กรสอบข้าก็ยังคิดอุกแหลยทั้งเจ้าคนไปนําอยู่เนาะเฮาก็แบไว้ครึ่งนึงเฮาก็แบกใสเอาไว้เจ้าแบกไว้ครึ่งนึงเลยโอไกเติบได้เนาะล่ะงเนาะไกบ่ทงแบไรพุ่นน่ะป้าโทไกเียตงไปดิไกลเี้ตจาเข้าดไกๆนึงเออในวงเฮียนนี่บ่เลย พี่ดวาวพูนะทางโค้งนะพูเวนโบโบได้มีลา,ายมืซีได้บานเหาเพิ่์นเอาสอบะเะอได้ในนี้นจังซิปคือกันบ่นจ้ะได้บ่ได้แต่และวที่จไปแล้วแต่เขามาเลยป้าห้ามหมดเจ้าห้ามก็เอาบาอเอามันต้องใส่ลายรอบห้ามนี่ต้องเอามากเกลี่ยไก่ห้ามมีที่เขาเสียเงินในเพิ่์นเอาเนาะเ,เป็นะเอาก็ได้ ย่ำบ่อได้สอบละสิบพันคมือขันพื่นเสียก็สอบระดับอ่าระดับเศร้าเศรมสิบสามสิบประมาณนั้นเศร้าไปเาก็บ่ได้คู่มือจะลงยังเฉาบ่บ่ได้ประมาณสามสินไปไอบีวะเศาหอยยังไงกแมนวะจะลงย่งสิบพันบ่สิบพับ่ได้สิบพับ่ได้ ลุ่งนั้นว่าสิบพันเออโอเครุ่งอะไันสามสิบขึ้นไปแหละไอบีได้เงินเจ้าเด้ออืมบ่บ่ได้ก็ได้เอวเค้ว่าสามสิบขึ้นไปแหละเจ้าเจ้าเจ้าจ่ายเองเค้าว่าเศร้าลงมาแหละไอบีจ่ายให้บ่ยอมคือเก่าจึงได้กับไอบีต้องเป็นคนจ่ายบ่คอยสิพิดหรือคอยสิถึกไอบีเป็นคนจ่ายอย่างเดียว ไปเขาจ้ายใครเขาจะเขาจะถือข้าวพิเศษเขาจ่ายเอาบ่มอเอาซาบ้านไปได้อีกบ่ออะปัญหานี่นะเดี๋ยวท่อที่เขสอบเขาก็เต็มหลดเดี๋ยวเรจะเอาครึ่งหนึ่งเด้เอาครึ่งหนึ่งบ่แบ่งครึ่ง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 จะหาน้ำใส่บ่เจ้าเห็นบ่อจะเอา ว้าโทษแปดโมงแรงโมงแรกพอเจ้าหอดบอละ<ว>อจะมุ้งจะสิงสีหอดบอลสีขาวแบ,บี้เดียวจะลิงหมดเบี้ยเดียวขวับเอาเขาครึ่งนึงเอาเขาครึ่งนึงป<ะ>้าป้าป้าไปบึงก็สอบเขาก่อนป้าพ่อพี่น้องเลยเอาก็ยังอยู่เพื่อนอยู่ซานของสายฟ้านี่แหละพ่อพี่น้องเลยตอนแรกว่าสีไปกูแหละทางนาแผลแต่ว่า ทางนี้กับบมีเขากินแล้ววะเะเลยไปอยู่กับเพิ่นก่อนอหโอ้ยสอบกิกใหญ่ๆนึงเนาะแมงคึงแมงคึงเขาอันนี้เบ้าเลยเขาสเบาบ่ละข้างนอกมัน้คอกสอบเนี่ยะใกี่ขนหนลาเอใช่ไหมจ้มาจับกล้องให้บี้ไปเ๋้วบอกบี้สอ่าแมงคึว่แมงครึงเอ้ยแมงคึงเอาน้้ออ๋อแลวนะ ผมพมอนนะเด้ยปักเท่ปักใหญ่รอสอบสอบแทฟ้าเอ้ยแบีงครึ่งมันตรงนี้เยบ้าเลยวะโอ้หมอบ้าวได้เลยมีได้หม่องสี่สี่สิบโลค่ะสี่สิบโลโอ้นักด้วยเท่ากับสีินึ่งสีิโลน่งนกนักนักนักเิดีติ๊ชิ่งในหัวคะแนนไปซีขับ เดี๋ยวได้ไหมเอาไม่เอาไม่ได้อยู่พ่อวะแบ่งขิงเนี่ยมีบกสอบังวะสอบจะซื้อมาใส่ขี้ยางมันนะเด็ก้เบื่อไอบีเอาไอบีมาอีกตาวนึงจะบีีๆหน่ะละกองเลยนะดังคงสราการึ่งวาง ยังม,นนะม,มันขาดสภาพมันได้กินอีกเล่น้ฟแต่จะไปสอบเล่าเดียวไปยังว่าได้นหน่อยและวพาเสียมาได้ก็ได้เฉพาะเอาซีกับสอบเกี่ยวเครื่องเดี่ยวเลยได้เครื่องสอบเลยแม่ถ้าัป<ต>ยมามาไม่นอามา่ง่ายอาุแต่ว่าแงวมาไปอย่างนั้นเป็นสอบใหญ่ดิรอมงมงโหลดกรโดมีค่าดี โหลดโหลดอาเจ้าหินพี่โหลดอาพ่เลยรหลดจักรหลดจักแต่งจ้ามาเบื้องขึ้นมาไปพี่น้องเลยชิได้บ่เด้น้องคนเกมรหลดมาเรียบร้อยเลยเอาละจับก้องให้ในบันนึ่งมาจับก้องใจกดไป โอ้นักเตเลยนักเตออยเลยชื่อรถตุ๊กแตกย้อนมานั่งแขงอะไรแตกเนาะแตกยามใส่อยู่แต่วนบ่มีบอลหนังลบาทนี่ลองใส่นั่นนี่บาใส่นั่นนี่หนังนี่อได้ไม่ายพี่ธรรมดาเจ้าต้องใส่นใส่ยีงด ใช่ไ,ไม่ได้นะให้บอนบอน,อบอนพาน้ำมันลดนะไม,ไม่ไดนะนพี่ี่แปมีะคี่สประมาณนี้แหละเดี๋ยวเอาหมวกกันนอกก่อนเขาบอกเคยสอบเอาไปสอบหนึ่งรถนจริงกันน่ะนี่เขาบอกว่าว่าเม็นนี่เดาีาอยามาแตกบ่อ,อเลยได้ปะขับเอาไปเลยย ข้ามอ๊อไปไหมเฮ้ยได้ได้อยู่ดอกป่ะโอเคเขยี่น้องฮากก็หอดลงซีก็คถือว่าไกลพอสมควรอยู่แต่ถือว่าจากบ้านน้องแซฟ่ามานี่ก็เดี๋ยวปะให้เพื่อนซีก่อนแล้วตอนแรงจะซีมาเอาอีกปัดหนึ่งโอ้เขย่นซีฮอวไวเบิดเลยป่ะเราเอากลับก่อนได้บาไหย มากเรพอดีอมีแต่เขาสอสเปรี้ยวเดวาเพิรนถาหมูเพิรนขาแบบมีเขาในรา้านเพิร์นกิซีกินชีสให้ไปเจอบอบบี้กับค,ค,นคอนแบบที่ว่าตอนนี้ขาอันนั้นขาเพิรนขาเพิรนซีสให้เลยตอนแรกกินเนาอที่บันนี่มาไปพี่น้องตอนนี้ก็บือว่าฮอดเนื้อกันเป็นทีมหอยเลยเด้อเดี๋ยวอบอบบี้ซื้อมีกับไข่มาบอกให้เพิ่์นนะ ทางไฟถ่าเด้อวันซันก็ไปเบิ่งก่อนติดระบอโอ้ยอยากซาเนาะทางไฟนี่บอเขาทีว่าแถววันแถววางบอบี้ไปมันบบมีขายข,ายของกินเลยมันมีแต่มีกับไข่นี่แหละกวา่าคะแนนว่าสิไปซื้อแบบของกินกับผู้แหละต้องเห็นผู้แหละเนะาะแถวนี้มันบบมีขายเลยเหมัอนไก่เนาะไกลเตืบอ,<ะ><ะ>อยู่นะฮะ แต่ว่าถ้าขึ้นไปทา้งนั้นตลาดต้องเห็นเพื่อนในตลาดเนาะก็ลงไปไกลกันเลยว่าโอเคต้องมีคือเก,าเอาเก้าใส่เคยเป็นตาติดอยู่บ่นี่ติดบออยากเข่าเหีงยเราบ่าละ่ะใช่ยังบ่อยากปานได้ไงธรรมาดาเพราะว่ากินเข่าเศร้าว,วางประมาณสิบเอ็ดโมงนี่แหละบริกรกินเข่า บ้ได้กินแบบตอนเศร้าๆได้กินนะเพราะตอนเศร้า,ามันบระยากันนะก็เลยว่าสิบมุ้งสิบเบ็ดมงจรงได้กินข้าวเศร้าแต่ละมือ,อมขา้าวเศร้าสิบมุงแล้มนบอมันเคยกินแบบนี้เลยด้แต่ก็สิพยายามกินอะไรอยู่ใส่นะแมนบอเอาฐานออกก่อนเอ๊เอาฐานออกก่อนแล้วก็จุดไม้อ้อยใส่ไปถ่านตัวเจ้าดับบอนี่ละ่ะถ่านเก่าบ่ถ่านเก่ากับอ่อืม จุ่มจุ่มเซนาตี้จุ่มเซมอหนึ่งตีๆออขี้บอ,อกมาเลยจุ่มเซมอหนึ่งเด้หลายเด้อเด็กเเอาไปตากแดดไว้วันนี้ดังได้คือเขาโนเซฟ่าเนาะซอยประหยัดไปลายเติบด้ยนะโอ้ยเสียงรถกันเนาะครูนะตอนแรกพูแรกขเขาแล้วประมาณสี่หาม,มุงแรกอุ้ย <laughs> <c oughs> เอาใสาเ่เบอร์เลยไหม กำลังซองให้นอ้องครับกำลังสิาพากันดั้งไฟต้มหมี่กินบ่อยบ่อยหน่อยอต,ดอติดบอหักไม้มาใส่อีกเลยติดบอหรือบอติดอย่าไปอย่าไปใกล้มันร้ายมันควันนะเออติดบอแหละค่ะบอติดเจ้าก็เอาหักไม้มาใส่อีกม,มันไม้อ่อยนี่มันเบิดแป๊บเดียวหนึ่งนะแป๊บเดียวมันก็บเบิดแล้วออโอ้ มันมีแต่เขาเจ้าสอบเดียวเข้าบบซีให้เข้า่าต้องขาต้องขาแบบมีลายๆกัน้นโทมจึงซีได้สอบเดียวเลยเพื่อนโบซีได้ละเพราะว่าไอไปนะมีแต่เขาเจ้าสอบเดียวเลยมี่าตอนแรกหมดแล้วทำมันแล้วเอาไว้เอาไว้มักึกยไก่เด้อหล่ะเด้ไเอไ้มะกึ่ยไก่เกลือนี่แหละโอ้ไก่ลายเติบได้นน่เนาะมันฝากกระบอกละไก่อยู่ในในเดือยองโตในลูกเลย ฮะอเอ้กลางฝักเนาะนใช้นี่ติดอยู่ป่ะติดซ้ำเซร็จานี้่ไีกินเข่าแท่ๆสองมุ้งแล้วเ่พี่น้องซองอ่าซอง้มซมุมม้แล้วตอนนี้ว้าไหว่ไหวและเนาว่าา่ไจะกินเขาเทียงอ,อยูเอ่ส้านี่ยากเด<อ>้เสร็จ้าบีนี่บอป้านได้ไ,ไฟบีใหาก็กินนะนะกินแล้วก็มา พ,พักพ่อได้ใส่ยู่บ่ล้วฟังเมื่อนี้ก็คือสีได้อยู่นะมอหวดมันตกบ่หน่ะเก็บขึ้นมาไมมล่ะหวหัหวเดี๋ยจะว้ในไสนี่หอยไว้ในแถวนี่บ่คือบ่คือบ่หนึ่งแล้วเลยอาไปว่ายอูตู้ถ้วยก็ได้เด้อล่ะเด้อมันปิ้วไปหมอก็ระาเิ่นก็หอยว้าเป็นนี้แหละเนมซอง่ายบอ บม่ยบยอยากขนมจะชื่อไห่ชองคงแน่อออเอ้ยว่าไอ้เป็นนี่บ่กินโลดเจ้าน่ะจอยเป็นกระเพาะแล้วมันเนี่ยเล็กน้อยกินตามให้มันถึอมูงถึอเวลาติดอยู่บ่เดส้สายฝ่าเอ้ยอสียได้กินอยู่บ่เมื่อนี่เจ้าเด้กินบ่เลกินน้ำกันวัดเล็กินน้ำกันอีกแล้ว <c oughs> คือสิได้อยู่น้ำเพิน่นเบิดมืออีกแล้วมือนีกก็เพาะวายยังหนึ่งไม้นี่ทาไปเอาเข่าให้เพิ่นเพ่อพี่น้อง มือนี้ก็คือซีอยู่นี่แหละถ้วาว่าบ่ได้ไปซีเข่ากับซีว่าซีเข่าหน้าแพศแต่ว่าน้องเพิ่นไปซีเข่าให้เพิ่นก่อนเพราะว่าเพิ่นเบิดเขากินแล้วยังเลยแต่เขาซานว้ใส่เพิ่นตั้มเอ้าตั้มบ่ตั้มสิโคกเด้อเจ้ากับโป้งโป้งนะเพื่อสิได้นอเสื้อผ้าเนาะเพื่อสิได้ถ้วยหนึ่งนี่มือนี้โพ้งเบิดเลยเสื้อผ้าว่า อดเอาดำเด้อแต่ก่อนเด้่เจ้าก็ยังบุกเคยมีอะไะก็ยังจะยังอยู่ได้อยู่ได้อยู่ที่บุญไฟกะอเออนักก็นี่แซฟฟ้าก็ผ่านมาแล้วแค่นี้จิบจิบมาด้วยจิบจิบเมื่อยจิบจิบแล้วเอ่อจจถ้ามีไฟหรือจิบจิบได้ถ้ามีไฟหรือจิบจิบได้อ๋อคือการแซฟฟ้านี่ย,ยังขาดแต่ยังเดียวนั่นแหละพ่อพี่น้อง ถ้ามีไฟฟ้านี่ก็คือว่าจบเลยคือว่าสมบูรณ์แบบอย่างมุตระยังขาดแต่ไฟฟ้าอ่แหละอยากถือรางวัลที่หนึ่งด้สิไฟติดติดติดริงดอ่ะติดบ่เอาฮ่าห่าไม่มาอ้อยอีกละมันลูกแบบเดียวกับเบิดได้ไหมเนี่ยเอาใส่ไ้ทำไปอึ๊ไปไปไป เจ้าบริกินแหละอืทานกน็เอาใส่เลยไว้หล่าไว้เจ้าบริกินเข่าได้มือนี่เขมดังไฟบมติดมันลืมนะสาไฟไปซืาา้อไม้ไมอ้อยมาให้มือใดกะบริกิลงตลาดไปพี่น้องเออไม่ไปนี่แล้วโอเคอยู่ละ่ะฮักไซฮักไซเพราะว่ามันมันนานเบิดแน่นะอือ ถ eyes, so huh? ้าเป็นไม้นะแล้วม anyway. ันแป๊บเดียวมันกระเบิดแล้วหักใส่เลยไม้มันน้อยแมนก็เอาตัวหนาๆมาโอ่ยน้ะอีกตัวยูรุมนะมาไอบีจะเอาใส่ให้จับมาไว้มันสิดับเอ้ยนี่บุญทวีก็คือว่าบาสบายบอบบบีเบิร์นนิคิปัสไซเป็นไข่ไงเจ้า ไข่กินนอดไซฟ้าบอจักเด้นอไซฟ้าเนาะยังขอไปใกล้ล่ะมันคิวนะบอไซฟ้าไอเจ้าเว้นไข่กินนอดเจ้าบ่จักคิวนอดอายอยู่ว่นละคิวนอดอยู่ต้มไข่ซ้ำเลยอืใส่แล้วสนิมจะกินรอเจ้ากินอ่ะเออไอกินกัินน้อยนี่ ก็ลุกเลยไดน่นเอ,อกินแล้วเจ้าคาดใส่เขาน้ำเดือดเขาจะมี่บ่ละ่พอกินจะมีแล้วล่ะเอาพักเอาหยามาใส่น้ำหมหนึ่งตัวนาบอตัวอไวใส่นะหน่่ตัวหน้าตัวหนะน่าไว้ดับดับดับไฟบอมีน้ำอยู่บ่ไหนนะน้ำน้ยมีเหยื่อเบิ้นเลย,เยเลมพัดลม ไก่เจ้าจิกโตล่ะพอดีแหละไอบีเอาทำใหม่เลยเกลือลองเกลือเดี๋ยวไอบีสิบบอกวิธีเกลือเดี๋ยวเกลือเอาได้เกลือมันนะเขาเคยเกลือยุ่ตมื่อไหร่เม่นบ่แต่ว่าคุ่มือนี้มันกินแบบธรรมชาติไปเม่นบ่เกลือเขาเแม่ทำต้องเกลือมันเด้อหลายเด้อเอาทำเกลือบริสุทธิ์ฮะฮักมาใส่อีกแม่หนาบอติดได้หรอไม่ไวบอติดบอติดไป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 บอติดดอกอ่ะมันสีดับเลยนะไว้พอมันยังบอติดนี่ เฮ้ยหนูขึ้นอีกลรองายอลิ้นเลยดังไฟนี่กะได้หมดละพอดีว่าสีม่วงหาหาม่วงบอบีแปลว่าเขาเห็นเพื่อนพี่น้องส่งแรงๆเพราะว่าป้าบอกแมนเพื่อนยังตอนแรกก็ว่าคะแนนว่าเราซีให้เลยก็สีถาเอาแต่ว่าเราโบสถ์สีไมันสอบเดียวนะมีสอบเดียวเนี่ยนะเลยเอามาใส่ไว้ละไว้ โบติดได้เนี่ยมันใหม่ใหม่หนิเบิดแล้วมันก็ดับเลย,เยบบใส่นอนนั้นถ้ามีไม้มาอ้อยเลยติดเลยไว้หักมาหักมาไม่อ่อยเห็นมันลุกอ,อ,อีกบาทหนึ่งเออสามมุ้งเลยยังโมด้กินข้าวเพนอยู่เอาอะไกักินข้าเอาโอ้ยเอาอยัางใส่หัวนี่เออเนาะลืมลืมได้ยังนี่สักลายมาใหม่บอสสักลายมาใหม่ <laughs> ่จะลอยน้ำน้ำเด้ออากาศมันฮอนน<ว>้ำน้ำตอนเพลงน้ำก็ได<ว>้ไป่ะฮักใส่เลยลงไปป่ะไปมันติดเองมันฮ้อนได้อยู่นี่ฮ<ว>ักใส่ไว้ฮักใส่ไวปโอ้ยแล้วเบาไปแล้วไปเอาใส่รถแล้วมันติดอยู่ดอกโอเคไปแบบนี้เฮ้ยไป โอ้ยงวัวกันเนะาะไซเกอร์แล้วบอหลุกนองไปส่งขาดด้ยเจ้าหน่อยเลยไปอาบน้ำเลยอล่ะเด้ออากาศมันห้อนเด้อที่ต้มมีก่อนบ่หรือว่าอาบน้ำก่อนอาบน้ำนก่อนบอสสภาพเจ้ามันมุ่มแห้งอะไรเนี้ยนะมังด็มือนะโอ้ยสภาพเษย อาบน้ำผุกกระโตใส่สบ,บู่ดีๆพอดีแหละถ้าจะหน่อยไฟติดเด้๋ยวทำเด้อหักษาความสะอาดเลยผมก็เริ่มเงีวเลยเนาะเริ่มเริ่มมุมเลยอย่าเห็ดมุมร้ายเฮ้ยผุกสบ,บู่ขักแน่ดเด้๋ยวทำเด้อ้าเอ้ยผุกสบ,บู่ใส่ขักแน่บางดูบางดูนะยาสเปนหมูหมูบ่าดังไฟผุกสบ,บู่ใส่ยาสะหัว แป้งฟันขักแน่ได้หลายเด้อลูกน้องก็นอนเฝ้าอยู่ใส่ลูกน้องคนหนึ่งไปใส่อลไรใส่เอินมาดูหน่อยมาบปล่ลองเอินดูมาบป่มันหมมากลองดูมันจอบลายไกลอยู่นะเท่ห์ลอกยใครใครจะมีลูกน้องอยู่นําพอได้บงเงาเนาะอยู่เป็นีิแล้วเนาะใส่ผ้าสมุดมือหนาโบกขึ้นมากเนาะถวายบี้ขึ้นมากกัพอมีหมู่แน่เป็นบ่ โอ oh ้ยนาะเบิ oh. ่งเๆเองเมืองเมืองเอินมาด้วยนะ,นะ Fire มามามาเลมาเลนมาเร็วมาเร็วเอมาเนาะตืว่า <c oughs> ห <choice> ูจะควมยุส่ะอยู่กันสามคนเด้อพ่นพี่น้อง <houses> มุนมีมังมังมงังเอ้ยมันขึ้นตากเจ้าด้วยฮะขื่นปะนอนไปได้อือกันซาไม้น้องเจ้าแพ้เป็นหน่ายแพ้เป็นหัวหนาหวอาเฮานอนตอนแรกเลยนอนกับปุ้มีบ่บักดำเลยเฝ้าเฮือนอยู่ยนอกนอนในตู้บักดำบันอนใ่ตู้มันก็เฮาอยู่บ่ล่เะเฮาบ่ เข่าอยู่เนาะเอายังเกลือมันเสานี่เข่าอาหารมันเอาเอิญมีอาหารเลยเนาะเจ้าจานใส่น้ำบ่ล่ะจานใส่ข่าวกับน้ำจานใส่ข่าวกับน้ำโอ้เอมันจะกินกินแซ่บกินนัวเลยบ่เฮ้ยบอ่ะกินเบ็ดินเบ็ดเจ้าหน่อยเลยเจ้าไปอาบน้ำหด้อยไรเด้อไปอาบน้ำเลยปลุกสบู่อยังคักแน่นั่นแหละด้อยไรเด้อปลุก เดี๋ยวจริงพอดีแหละถ้าไฟติดเนาะคือสิติสเดี๋ยวแหละไฟเนาะพอดีแหละเรียวพุงเยี่็นวาบขึ้นมาเรียบปวดเข่าเบิ่ดเลยปวเข่าเบิดเลยนี่ชีดูแลแตะไข่แล้วไข่พอดีต้มเลยพอดีไข่ซุกเลยเป็นไข่ปิ๊งได้อยู่ได้อยู่พี่ชีอะไรเราคือซิติดอยู่ ไปอาบน้ำเนาะบัดนี้เนาะอาบน้ำแล้วนะจอยเองก่อนมุมบนเลยมุมบนเลยโอเคไปอาบน้ำเอ้าโอเคเปิดพี่น้อเลยสำหรับคลิปนี้กับประมาณนี้แหละเปินพี่น้องเดี๋ยวตอนเรกจริงๆจะไปเอาเข่าเห็นข้างนอกเพื่อนแล้วสีมาฮะเจ้าบ่ พ่อใส่ก็สีมาบ่ล่ะเอาเด็ึ่งม้าระหว่างึงระหเมื่อยแล้สีเข็มขัดเมียนวะจะหาเบิ่งน้ำกันพอพี่น้องเบ่งสีผึ่นมาบ่เอาสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้เด้อพอพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวให้น้องสายฟ้าไปอาบน้ำก่อนเดี๋ยวตอนแรกบ่าวบี้จิงสิเหล้าเปาให้ทางน้องเพื่อนทางเบื้องใ้บี้อ่ะเอามาใส่มาหาเมืองเลยมาหมักมาขำเลยบอสมาหา แล้มาให้แล้วเล้วเขาไอ้ท์เลยกล้มากอ่ะก็ว่ารถลรามันชีใส่ง่ายก็รถได้ไอ้ทไปเอาก็ได้บ่ยากแล้วเดี๋ยวเราได้จิงหว่ากันอีกบานหนึ่งโอเคไปหนึ่งไปแล้วหวัดอีกอยากไปอีกโอ้ยเนาะไปก็ไปจะไปเบิ่งเขาจะไปเบิ่งเขาเออเออเขาได้เขาจะสิ้ใจไอ้ท์บอเขาทีขับไปน้ำเดี๋ยวจะชีใจบอเลยเอาทำก็เขาพิสเล่าใจ จะถึงเลยเ้าเขาจะถึงเลยเขาใจ่ายแล้วไปเลยเอาตอนแรกขาเบิงขารุ่นจำกันว่าสี่ถอได้เนาะโอเคพ่อพี่น้องเลยสำหรับคลิปนี้ล่ำลาเลยด้วยพ่อพี่น้องเดี๋ยวพบกันใหม่บายบายสบายดี